ยุพัฒน์บางบัวทองนนทบุรี
วายุพัก กบ
ลู่ที่
50
4วัชรพลเจฟินสวิมมิ่งคลับ
หมวกดำ ลู่ 3
ลู่ที่ 5กรประเสริฐพระแท่นสวิมมิ่งลู่ที่
เดอะมอลล์ค่ะ
6 กีฬาทางน้ำศาสตร์จุฬาภรณ์และลู่ที่ 7อาชิระทหารอากาศ
ขอนักกีฬารายการที่230มารอรายงานตัวค่ะขอนักกีฬารายการที่230มารอรายงานตัวค่ะ
ต่อไปรายการที่227ชุดที่2ลู่ที่1พุทธิพัฒน์ออก้าสวิมคลับลู่ที่2อนาวินเจฟินสวิมมิ่งคลับลู่ที่3อินตินทหารอากาศลู่ที่4กิตพลว่ายน้ำจังหวัดนนทบุรีลู่ที่5ธนพลวุฒิจีนลู่ที่6จิตุพงศ์ชมรมว่ายน้ำกีฬาเกมเก่าและลู่ที่7ธนกิจเจฟินสวิมมิ่งคลับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ โอเคพี่ขอบคุณค่ะได้แล้วได้แล้ว